ข้างล่างเป็นของคุณน้องชายของคุณน้องชายนี่โตโคตรโคตรเลยอ่ะ อุ้ย
อืม
ลงไปดูข้างล่างกันนะคะ
เว้งมาเหยียบพอดีดิ
ลงไปดูข้าวโพดของคุณน้องชายนะคะ นี่กำลังออกหัวแล้วค่ะ สูงมาก เดี๋ยวจะลองยืนนะคะ โซนชั้นล่างของน้องชายนะคะโหอย่างสูงอ่ะ สูงมากเลย ตรงนี้สูงมากเลยอ่ะทางนั้นทำอะไรคะ โหสูงจริงๆ สองฝักด้วยนะเนี่ย กำลังออกดอกหัว ยื่นมือแล้วยังไม่ถึงอีกอ่ะ นี่สูงจริงๆเลย เตงเตงเราขึ้นไปข้างบนนี่แล้วแบบให้เห็นนะข้างล่างแบบว่า ยาวๆอ่ะ แบบหันมุมซ้ายมุมขวา สุดสุดเอื้อมมือจะไขว่คว้า เอาไง ขึ้นมา